อ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นแบบ เลี้ยวขึ้นไปช้าๆนะคะเลี้ยงคลัตช์ไว้ค่อยๆเลี้ยวขึ้นไปแบบไม่จอดนะคะอันนี้แบบไม่จอดช้าๆนะพี่ค่อยๆขึ้นนะคะค่อยๆไต่ขึ้นช้าๆ อ้าวไม่ไหลเบรกสิ พี่ห้ามให้รถไหลถอยหลังนะถ้ารถมันจะไหลพี่ต้องเหยียบคลัตช์สุดเหยียบเบรกไม่ปล่อยให้รถไหลเด็ดขาดห้าม อย่าเหยียบเบรกไว้ค่ะให้เลี้ยงคลัตช์ไม่ใช่เหยียบเบรก อันนี้แบบว่าค่อยๆไต่ขึ้นนะคะคือเลี้ยวขึ้นทางเนี่ยห้ามพุ่งนะคะห้ามพุ่งให้เลี้ยงคลัตช์ค่อยๆขึ้นเนี่ยครั้งแรกครูจะสอนแบบนี้แต่ให้ช้ากว่านี้หนึ่งนะถ้าครูนั่งข้างให้ช้ากว่านี้ ค่อยๆไต่ขึ้นช้าๆช้าๆโดยที่ไม่ให้ดับไม่ให้ไหลไม่ให้พุ่งอะค่ะเนี่ยทำแบบนี้ก่อนเสร็จแล้วพอทำแบบนี้ได้แล้วรู้จักจังหวะการเลี้ยงคลัตช์แล้วถึงจะ ไปจอดติดเนินแล้วก็ขึ้นเนิน ทำทีละอย่างนะคะนี่ตัวอย่างนะสำหรับว่าจะฝึกนะคะจะฝึกติดเนินอะทำยังไงวิ่งขึ้นเนินแบบนี้ก่อนนะคะวิ่งขึ้นไปเลยแบบช้าๆนะช้าๆค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นแบบไม่ให้พุ่งไม่ให้ไหล เสร็จแล้วถ้าทำแล้วหลายๆรอบทำได้แล้วเราค่อยมาจอดติดเนินค่ะเนินแล้วก็ออกตัวใหม่ จอดติดเนินด้วยนะ ดูทางดีๆดูทางดีๆครูไม่ได้อยู่ช่วยบนรถนะเอาดีๆค่อยๆไต่ค่อยๆขึ้น เนี่ยพุ่งพรวดๆขึ้นไปก็ไม่เอาแปลว่าเลี้ยงคลัตช์ไม่เป็นนะคะมันต้องค่อยๆขึ้น พอไม่ต้องไปไกลพี่เสียเวลาถอยหลังลงมาอีกรอบนึง ครูก็ต้องตะโกนเสียงดังนะคะเพราะอยู่ในรถเขาไม่ได้ยินเสียงครูนะ ต้องตะโกนดังๆเขาถึงจะได้ยิน เวลาดุ <laughs> ดุก็ต้องตะโกนเสียงดังไง พูดเบาๆเขาได้ยินที่ไหนเขาอยู่ตั้งไกลในรถก็เสียงก็ก้องนะคะเสียงเครื่องยนต์มันก้อง ไม่ได้ยินครูหรอก เลี้ยวมาค่ะเลี้ยวมา เลี้ยวมาหมุนมาจ้าเลี้ยวมาเลย ขับรถเป็นเนี่ยไม่ใช่แค่เดินหน้าเป็นอย่างเดียวนะมันต้องถอยเป็นด้วยนะคะ แล้วถ้าคุณถอยเลี้ยวไม่เป็น ช้าๆจ้าช้าๆประคองประคองรถไว้ ค่อยๆถอยค่ะค่อยๆคืนพวงมาลัยกลับมาด้วยนะ ค่อยๆคืนพวงมาลัยกลับไปจ้าเบรกชะลอ คืน จ้าคืน ค่อยๆคืนกลับมาจ้า คืนล้อตรง ปล่อยเบรกน้อยๆค่อยๆถอยลงมา อันนี้เหยียบคลัตช์สุดนะคะถามว่าครูตอนถอยลงทำยังไงเหยียบคลัตช์ให้สุดไม่ต้องปล่อยคลัตช์นะคะพอล้อหลังลงมาแล้วมันจะมีแรงไหลแล้วเหยียบคลัตช์สุดไว้แล้วปล่อยแต่เบรกอย่างเดียวค่อยๆปล่อยเบรกน้อยๆค่ะลาลาลาลงมาเรื่อยๆโอเคสวย จ้าเก่งมากนั่นแหละก็แค่